พัดกองทัพส่งสัญญาณ สั่งกองกำลังกลับที่ตั้งพร้อมรบ ส่งรถถังหลัก ที แปดสิบสี่ เข้าประจำการปราจีนบุรีแล้ว กลิ่นการปะทะรอบสองเริ่มจะแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่มีข่าวหลุดลือสะพัดออกมาว่ากองทัพได้สั่งให้กองกำลังทั้งหมดกลับเข้าที่ตั้งพร้อมรบรอบสองและรถถังหลักก็เคลื่อนประจำการปราจีนบุรีแล้ว อย่างที่ทุกท่านที่ติดตามข่าวสารน่าจะทราบกันนะคะว่าชายแดนไทยกัมพูชายังคงระอุและก็ไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงแต่อย่างใดค่ะเนื่องจากว่าทางทหารของกัมพูชายังคงยั่วยุตลอดแนวชายแดนสระแก้วโดยการเกณฑ์ประชาชนจากหลายๆพื้นที่เข้ามาชนกับทหารไทยสัญญาณและกลิ่นการปะทะรอบสองก็ยังคงรุนแรงค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกแปด ทางด้านของคุณสันติเตเปียช่างภาพสายข่าวชื่อดังจากสำนักข่าวผู้จัดการค่ะก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวบอกว่าให้กองกำลังยกเลิกการลาทั้งหมดให้กลับเข้าที่ตั้งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน หกแปด เตรียมความพร้อมรอบสอง ซึ่งก็มีคนจำนวนหนึ่งนะคะเข้าไปถามย้ำว่าจริงไหมเป็นคำสั่งของผู้จัดการหรือกองทัพซึ่งข้อความนี้น่าจะคิดว่าคุณสันติเล่นมุกนะคะแต่ว่าทางคุณสันติก็เข้ามาตอบสั้นๆค่ะว่ากองทัพครับแต่จะจริงหรือไม่นะคะไม่ทราบได้ค่ะต้องรอฟังจากกองทัพแถลงอีกรอบหนึ่งค่ะแต่ที่น่าสนใจนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกแปด ทางด้านของคุณวาสนานานุ่วมนะคะหรือพี่เล็กนักข่าวสายทหารนะคะชื่อดังก็ได้โพสต์ข้อความซึ่งน่าสนใจค่ะบอกว่าพร้อมรบออฟลอดซ่อมใหม่เพียบสรรพวุธชบซ่อมรถถังหลัก ที แปดสิบสี่ ออฟลอดเสร็จแล้วทั้งระบบอาวุธและเครื่องควบคุมการยิงประจำการม หนึ่งพันสองร้อย และนำเคลื่อนย้ายกลับหน่วยที่ตั้งปราจีนบุรีซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าจังหวัดปราจีนบุรีนั้นแม้ไม่ได้ติดกับชายแดนประเทศกัมพูชาโดยตรงค่ะแต่ว่าตั้งอยู่ไม่ไกลจากชายแดนนะคะโดยเฉพาะทางทิศตะวันออกของจังหวัดค่ะซึ่งจังหวัดที่ติดอยู่กับชายแดนกัมพูชาในภูมิภาคนี้นะคะก็คือจังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะอยู่ทางทิศตะวันออกของปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนั้นก็ตั้งอยู่ใกล้กับกัมพูชาในแง่ของทำเลที่ตั้งนะคะเป็นเส้นทางการเดินทัพที่สำคัญค่ะโดยระยะทางจากปราจีนบุรีไปยังจังหวัดสระแก้วนั้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะบวกกับมีเส้นทางคมนาคมเชื่อมต่อไปยังจังหวัดชายแดนที่ค่อนข้างดีค่ะปราจีนบุรีจึงเป็นที่ตั้งสำคัญในการเตรียมความพร้อมทั้งนี้ ที แปดสิบสี่ Oplot นะคะก็ถือว่าเป็นรถถังหลักที่มีศักยภาพสูงค่ะและการรบครั้งก่อนกับกัมพูชาก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการเปิดฉากถล่มฐานที่มั่นของทหารกัมพูชาที่ใกล้กับวัดแก้วสิกขาคีรีสวระบริเวณใกล้เขาพระวิหารนะคะก่อนที่จะส่งทหารราบเข้ายึดพื้นที่ค่ะ